แอพพลิเคชัน water4thai เป็นเทคโนโลยีที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ สถานะน้ำในแม่น้ำลำคลอง และเขื่อน แนวทางการเตือนภัยและแผนโครงการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย ที่สำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติ หรือสบอช.จัดทำขึ้น เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูล สถานการณ์น้ำได้ เนื่องจากบทเรียนครั้งที่ผ่านมา ประชาชนยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของข้อมูลน้ำ แอปพลิเคชัน water4thai นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีค่ะที่ประชาชนให้ความสนใจในเรื่องของการดาวน์โหลดมาใช้งาน เนื่องจากแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะมีประโยชน์ในด้านของการจับตา แจ้งเตือนและเกาะติดข้อมูลน้ำในประเทศไทยค่ะ คุณสมบัติของแอปพลิเคชัน water4thai ที่น่าสนใจ คือเลือกดูสภาพอากาศ รวมถึงสถานการณ์น้ำในแต่ละจังหวัดได้ เลือกดูสภาพอากาศแบบเรียลไทม์จากกรมอุตุนิยมวิทยา ตรวจสอบปริมาณน้ำฝน ตรวจสอบปริมาณน้ำในลำน้ำ โดยใช้ฐานข้อมูลจากกรมชลประทาน สามารถเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดของลุ่มน้ำ ลำน้ำ และเขื่อนต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ โดยดึงข้อมูลจากกรมชลประทาน พร้อมตรวจสอบข้อมูลปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับภาวะฝนตกหนัก และตรวจสอบสถานการณ์น้ำแบบรายวัน เช่นปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ น้ำทะเลหนุนสูงประจำวัน การคาดการณ์อุทกภัย พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมเป็นต้น
เราก็อยากจะทำเป็นแอปพลิเคชันให้ใช้ได้สะดวกนะครับ เพราะถึงแม้ว่าแท็บเล็ตเนี่ยหรือ iPad เนี่ยสามารถเปิดเว็บไซต์ดูได้ แต่ก็ยังไม่เฉพาะเจาะจง แต่ถ้าเราเว็บไซต์ทำแอปโดยเฉพาะขึ้นมาเรื่องน้ำเนี่ยนะแล้วก็ใช้ง่ายกดง่ายไม่ต้องคลิกหลายครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ และในเวอร์ชั่นถัดไปในอนาคตเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่ละเอียดยิ่งขึ้นแทรกลงมาอีกเรื่อยๆ เพื่อให้ที่ ทุกท่านที่จะใช้เนี่ยไม่รวมเฉพาะประชาชนนะครับ แต่รวมถึง ผู้ใช้งานในทางเทคนิคด้วยเนี่ยสามารถเข้าที่เดียวแล้วจบเลย ไม่ต้องไปเปิดหลาย ๆ ที่ไม่ต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์เยอะแยะไปหมดนะครับ
แอปพลิเคชันนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากประชาชนที่ต้องการเกาะติดข้อมูลความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำ โดยต่างบอกว่า water4thai ทำให้พวกเขาสามารถตรวจสอบสถานการณ์น้ำได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำให้คล่องตัวในการใช้งาน และข้อมูลที่ได้มาก็เป็นแบบเรียลไทม์อีกด้วย
จากประสบการณ์ปีที่แล้วคือหาเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องระดับน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างหาลำบากหรือเข้าถึงยากครับซึ่งแอปตัวนี้ก็ดีครับทำให้เราแบบเข้าถึงแบบว่า หาในพิกัดที่แม่นยำแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ได้ข้อมูลที่เรียลไทม์แล้วก็จริงมากขึ้นครับ
มันสามารถช่วยเราได้เยอะนะครับในเรื่องของสถานการณ์ เรื่องของน้ำฝนหรือว่าเรื่องสถานการณ์น้ำตามคลองต่างๆเพราะว่า ข้อมูลมันอัปเดตแบบเรียลไทม์คือเราสามารถดูได้ตลอดเวลาคลองตรงนี้ที่อยู่ใกล้เราปริมาณน้ำมากน้อยแค่ไหนเราจะได้ประเมินสถานการณ์ได้ว่าเรา ที่เราอยู่ปัจจุบันสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ
water4thai จึงเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันไทยที่ควรโหลดมาเก็บไว้ในเครื่อง โดยเฉพาะฤดูภาวะน้ำท่วมเช่นนี้ เพื่อเอาไว้ตรวจสอบข้อมูลสถานการณ์น้ำ ซึ่งระบบที่รองรับแอปพลิเคชันนี้คือ iPhone รุ่น 3GS iPhone 4 และ iPhone 4S iPod Touch และ iPad ติดตั้งระบบปฏิบัติการ iOS 5.1 และในอนาคตข้างหน้านี้กำลังพัฒนาให้รองรับระบบอื่นอีกด้วย รวิน ตินิโสถ่ายภาพ นวลจันทร์แช่มชูกูล เดลินิวส์คลายทุกข์ รายงาน